ราคาโปรโมชั่นเดือนธันวานะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็ก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ทางร้านปรับลงนะครับ ตัวนี้ปรับลง หนึ่งพัน บาทนะครับ ปกตินี่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ ตอนนี้เหลือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีขาวแดงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด ธันวาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ พอดีทางร้านจัดโปรโมชั่นนะฮะ ราคาปรับลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบห้า ก็จะมาแล้วนะครับ ของเราก็เลยลดพิเศษนะสำหรับเดือนธันวานะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบลาย สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ วันนี้แนะนำก็จะเป็นสีขาวแดงนะฮะ สีขาวแดงนี้สวยนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่คอมเมนต์โทรมาสอบถามเยอะมากนะครับว่า ยังมีอยู่ไหมนะฮะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี่จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะฮะ จะไม่มีขาวแดงแล้วนะครับผมนะฮะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะฮะ วันนี้มารีวิวราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ประจำเดือนธันวานะฮะ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดนะฮะปกตินี่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ทางร้านปรับลงอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เหลือ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะลายใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ตัวใหม่มาแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีบางท่านนะครับที่ว่าเห็นตัวใหม่แล้วก็อยากได้ตัวเก่านะครับ ตอนนี้ของร้านเราก็มีสต็อกอยู่นะครับผมนะ แต่ไม่เยอะนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ราคา เงินสด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ เพราะว่าตัวใหม่นี่ราคาสูงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สองพัน ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สี่สีนะฮะ ก็จะมีสีขาวแดงตัวนี้เลยนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีดำแดงนะฮะ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะฮะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ขายเงินสด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ถึงวันที่ สิบห้า นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด แล้วนะฮะ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่ว่าราคาถูกๆนะฮะ รถใหม่รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะ ระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ก็แนะนำเวฟร้อยสิบเลยนะฮะประหยัดน้ำมันมากนะครับลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับแล้วก็ของเราก็จะแถมให้ด้วยนะฮะก็จะเป็นหมวกกับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ หมวกนี่สวยนะฮะใบละสามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ สีขาวแดงก็สวยนะครับนี่ฮะ ก็จะมีสีขาวนะครับตัดด้วยสีแดงด้านนะครับ ส่วนระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะปี สองพันยี่สิบห้า ก็อนาล็อกเหมือนกันนะฮะก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะฮะแตกต่างกันแค่สีนะฮะสำหรับตัว สองพันยี่สิบห้า กับตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ วันนี้ลงให้ก็ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเผื่อมีเพื่อนๆคิดถึงตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีขาวแดงนี่สวยนะฮะเป็นรุ่นเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับ นี่ฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะก็เป็นตัวล้อแม็กนะฮะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะฮะตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็นดิสนะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ แล้วก็ลายยางนี่สวยนะฮะนี่ฮะ ลายยางก็จะเป็นลายยางของดูโรนะครับเข้ากับตัวล้อแม็กสีดำเลยนะลายยางนี่สวยนะก็มีให้เลือกอยู่สองลายนะก็จะมีของดูโรกับของวีระเบอร์นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้าน เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ เป็นระบบเกียร์แล้วก็เป็นระบบโซ่สเตอร์นะครับ นี่ฮะสวยนะฮะคันนี้ลูกค้าเอาหมวกสีแดงนะฮะกับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ลูกค้าบอกว่าได้ราคาพิเศษเลยนะครับลูกค้าบอกว่า ไปดูตัว สองพันยี่สิบห้า แล้วนะฮะลูกค้าบอกว่าชอบตัว สองพันยี่สิบสี่ สีขาวแดงนะที่เป็นเบาะแดงนะฮะก็เลยมาจัดที่ร้านนะครับ เงินสด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะจ่าย สี่หมื่นเจ็ดพัน นี่มีทอนนะฮะสำหรับเวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กสีขาวแดง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนเบาะสีแดงนะสวยเลยนะครับ เนี่ยเบาะสีแดงนี่สวยนะครับหมวกกันน็อกก็สวยด้วยนะครับ เนี่ย ตัวนี้ล้อแม็กข้างหลังนี่ ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับลายห้าก้านนะยางก็ของดูโรนะขนาดยางหลังใน แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ขนาดยางก็ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า นะฮะ เหมาะมากนะฮะสำหรับสายบรรทุกนะนี่ฮะยางใหญ่นะครับ ใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะสำหรับ เวฟร้อยสิบ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับตัวนี้ตัวท็อปก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะสำหรับคนในพื้นที่นี่ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะเงินสดก็ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะส่วนเงินผ่อนเครดิตดีจ่ายรับรถหนึ่งร้อยบาทนะฮะส่งงวดเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทนะฮะสี่สิบสอง งวดนะครับ แต่ว่าเงินผ่อนก็แล้วแต่เงื่อนไขลูกค้านะฮะจะดาวน์มากก็ได้นะครับ ดาวน์มากก็ส่งน้อยนะครับ แล้วก็ค่างวดก็สามารถ เลือกส่งได้นะครับ สิบสอง งวด ยี่สิบสี่ สามสิบหก หรือว่า สี่สิบสอง ก็ได้นะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้ เงินสดก็ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รวมจดทะเบียนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ